สวัสดีค่ะวันนี้พี่ติ๋มนะคะ ตื่นเต้นมาก มาเก็บหอยค่ะ วันนี้ เจอดงหอยกาบ นี่นะคะ ที่รางรถไฟ ใครอยากมาก็มานะคะ เยอะมาก หาง่ายด้วยค่ะ
Oh gosh. Whoa.
นี่นะคะเป็นรอยหอยเดิน หอยเต็มเลย ดีใจมาก
Water. Water.
นี่นะคะเป็นรอยหอยกาบเดิน พี่ติ๋มมาเก็บหอยกาบวันนี้ ดูตามทางเดิน นี่นะคะนี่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 ไม่มีเห็นแล้ว นี่เจสซี่โอ้เด้นะ
Oh gosh. Oh.
เย้
Oh. Oh gosh.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะคะ ทางรอยรอยทางหอยนะคะ หอยเดิน นี่นะคะ หอยกาบ เจออีกแล้วสองตัวสามตัว
Wait, I think I found one.
นี่นะคะ หอยกาบ หาง่ายมากค่ะนี่ สีไปใส่ถุงไว้ ใส่ถุงไว้
มาใส่นี่
นี่อีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่ง
Like a beetle.
ว้าวเมลี่ excited ใส่ถุงใส่ถุงนู่นอีกตัวหนึ่งโอ้ตรงนี้เยอะมากเลยแนนแนนนี่อีกตัวหนึ่งอุ้ยตรงนี้เยอะแนนหาอีกหาอีกใส่ถุงใส่ถุงลูก
เบลลี่ก็มัก
ถุงไปใส่ถุงลูกเมลี่ไปใส่ถุงมันจะเป็นรอยทางหอยนี่หอยอยู่นี่โอ้ยน้ำตื้นๆนะคะหอยเจอแล้วมันไม่เจอหอยอีกแล้วโอ้ใส่ถุงลูกใส่ถุงไว้โอ้เบลลี่เจอโอ้โชว์แล้วโชว์ว้าวนี่อีกตัวหนึ่งนะคะเนี่ยมันพี่ติ๋มก็สังเกตทางเดินเนาะทางหอยเดินนี่มันเสียบเกเรอยู่นี่เองเสียบเกเรตัวบักใหญ่พี่นะโอ้ยสะอ่อนสะอ่อนเอาไปใส่ถุง
Um, I picking.
อ้าวเบนนี่เก็บเองเอาเร็วหายแล้วโอเคเบนนี่จับหอยได้โอเคไปว้าวใส่ถุง เบลลี่เห็นไหมลูก เอา นี่หนูเหยียบแล้วนี่จีว้าวเบลลี่จับ
Pick it out.
อ๋อหนอต้องเก็บเองอ๋อนะ Good job ใส่หอยเถอะหมดแต่ยิ้มอยู่นะ ย่างหอยย่างหอย
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ หอยที่ไปจับมานะนี่
แต่หากินง่าย
เพื่อนแจงตำน้ำจิ้มมาด้วย ไม่เห็นน้ำจิ้มนี่ นี่นะหอย
ๆโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวพี่ติ๋มจะชิมให้ดู หอยที่ไปจับมา
ไลฟ์สดโอ้
ว่าทำไมไม่สดดอก
โอ้
กินตัวน้อย หอยน้อย
ดูได้ดูได้
อืม
หวานไหม
อืม
อร่อยปะ
อร่อยอร่อยกินกินไม่ตายเนาะกิน กินได้กินได้
รวยกล้าตายไปก่อนเสิร์ฟ เนี่ยลิ้นหมูเปิดอะ
อ๋อมีลิ้นหมูดาโอ้หอยตกกันดักระวังกัน
ต้องเปิดฝา ก็พัดมาม่าอ๋อนั่นเออยังมองมันอยู่ไหนวะเนี่ย พัดมาม่าได้หน่อยกินได้ เดี๋ยวก็เหนื่อยมาได้หน่อย
เมือง อร่อยไหมครับ ป้าดผลเสียว่างไว้นี่อ่ะกินเลี้ยงกัน เอาใส่อย่างนี้
เลือกบ่ถูกเลย
Believe it's the same.
No. Something else. Mm. The rabbit?
มีบ้านคนไหม
บอก เป็นเกาะซื้อ
แล้วทำไมมองเห็นเหมือนมีบ้านคน
นี่บ้านถัดไปอีก
อ๋อบ้านมันอยู่บนบกแบบเนี้ยแบบเนี้ยอ๋อมันเป็นวงกลมของเล็ก